มารีวิวกิจกรรมที่ทำในวันหยุดกันนะครับ ตื่นแต่เช้าอาบน้ำล้างหน้าแล้วคว้าตะกร้าเสื้อผ้าตรงมาที่นี่ ว่าแต่บ่ายโมงนี่ถือว่าเจ๊าก่อหา มาถึงแล้วก็ไม่รอช้า ไปหยอดเหรียญซื้อน้ำยาซักผ้า แล้วก็กลับมาที่ตู้แลกเหรียญ เพราะว่าเงินที่เตรียมมานั้นไม่พอ ปกติผมก็จะซักผ้าด้วยมือนะครับที่บ้าน เพราะมีความรู้สึกว่ามันสะอาดกว่าซักเครื่องครับ แต่วันนี้มีเหตุจำเป็น ด้วยว่าเมื่อคืนมีฝนตกหนัก และวันนี้ก็มีทีท่าว่าจะตกมาอีก ก็เลยต้องมาซักเครื่องแล้วก็อบแห้งครับ นั่นๆ อู้นักอู้หลาย พากย์จะบ่ตันแล้ว หลังจากซักผ้าเสร็จ ก็ถือโอกาสไปตัดผมเปลี่ยนทรงหลังคากันสักหน่อย เป๋นใดพ่อง ตัดเสร็จแล้วผมหล่อก่อครับ <laughs> ตัดผมเสร็จแล้วก่อนกลับ แวะตลาดซื้อกับข้าวให้ลูกสาวก่อน โครงไก่ทอดสับละเอียด 1 ถุงครับ จากนั้นก็กลับมาถึงบ้านพัก ถือตะกร้าวิ่งมุ่งตรงลงไปที่สวน ผักบุ้งกำลังแตกยอดสวย เลยลงไปเก็บ เอาไปทำเมนูเด็ดให้ทุกคนได้ชมกัน ผักบุ้งที่เห็นนั้นเป็นผักบุ้งนา เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ปราศจากการใช้สารเคมี กินแล้วดีมีประโยชน์ สรรพคุณช่วยบำรุงสายตา รักษาเบาหวาน บำรุงโลหิต ถอนพิษแมลงกัดต่อย ประโยชน์มีไม่น้อยเลยนะเนี่ย เก็บไปสักพักก็ได้เยอะพอสมควร บวกกับเวลาที่จวนจะค่ำ ป่ะๆ ปิ๊กบ้านกันเต๊อะ บรรยากาศยิ่งวังเวงอยู่ พอมาถึงแล้วก็จัดการล้างน้ำให้เสร็จสรรพ แล้วจับเอายอดผักบุ้งมาผ่าเป็นเส้น ขั้นตอนนี้ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เพราะยิ่งผ่าเป็นเส้นเล็กเท่าไหร่ ผักบุ้งยิ่งอร่อย อู้ง่ายๆ ก็คือยิ่งย่อยยิ่งลำนะครับ มาถึงตอนนี้คงรู้กันแล้วว่าผมจะทำเมนูอะไร เมนูเด็ดของผมนั่นก็คือผัดผักบุ้ง บุ้ง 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 เอ็กโคนักไปหน่อยตา <laughs> ผัดผักบุ้งนาสไตล์บ้านๆ พริกกระเทียมผัดใส่น้ำปลา น้ำตาล น้ำมันหอย ชูรสเล็กน้อยและผงปรุงรส เสร็จแล้วครับ มากิ๋นข้าวแลงตวยกั๋น นี่แหละชีวิตในหนึ่งวันหยุดของผม